สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับมดอีกแล้วนะคะ วันนี้มดจะมาสอนวิธีการใช้งานอะไรเราไปดูกัน ไปที่ ลบอุปกรณ์ ไปดูว่าโทรศัพท์เครื่องไหนเขาเข้าของเราอยู่ เข้าช่องเนี่ยอยู่ ไปลบอุปกรณ์กัน ไม่งั้นนะคะ เราจะโดนดึงช่องนี้ง่ายๆเลย ไปที่ขีด3ขีดจ้า มาที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ไปที่ความปลอดภัยค่ะ อุปกรณ์ของคุณ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้เห็นปะเราจะเห็นนะว่าโทรศัพท์เครื่องไหนเข้าของเราอยู่ นี่นะคะ ลบออกนะคะ ถ้าเรากดลบนะคะ มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลของเรา เราก็รอรหัสนะคะ เราต้องลบออกทั้งหมดนะคะ หลังจากรับช่องไปแล้ว มันเยอะมากๆนะคะ บางทีอะ ถ้าเกิดเขาขึ้นว่า คุณส่งอีเมลเยอะเกินไปใช่ไหม แนะนำนะคะ เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อกี้มดใช้ Wi-Fi ใช่ปะ รอบนี้มดจะใช้เน็ตโทรศัพท์ รอบนี้มดจะใช้เน็ตโทรศัพท์นะ โอ้ย กดไปแล้ว รอรหัสก่อน เรากดรัวเหรอ พอได้นะคะ เขาจะหมุนตรงนี้เห็นไหม รอรหัสแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคนิดนึง <laughs> คือเขาเข้าไว้เยอะมากนะคะ เมื่อกี้ใช้ Wi-Fi กับเน็ตโทรศัพท์ไปแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหม มันไม่หมุนเห็นไหม อัน มดไปใช้ Wi-Fi ตัวล่างค่ะ พอดีที่บ้านนะคะ มี2ตัวนะคะ ที่บ้านจะมีทั้งมดแล้วก็ vivo นะคะ มดไปใช้ vivo แล้วกัน <laughs> เทคนิคลับของเราเอง ได้ไหมอ่ะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เน็ตที่บ้านเยอะนะคะ มาแล้ว 000 933 แนะนำนะคะ ลบออกให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าเน็ตเรา มันขึ้นอีกว่าลบยังไม่หมดอ่ะ ก็รอสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เราค่อยมาลบใหม่ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ